อันนี้เจ้าของ กำลังจะเรียกแมวมานะครับ หมดแรงแล้วอ่ะ กำลังจะ เอาสวิงครอบนะครับ
มามันอยู่นี่
จับไปเลยเองต้องจับนี่นะเนี่ยเดี๋ยวมันพุดมา เออจับ
นิดเดียวนิดเดียว
ติดติดค้างติดค้างเฉย
เดี๋ยวกัน ไม่ต้องรีบนะต้องรีบใจเย็นค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกันมัน เออจับลงหัวไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ออกแล้วเนี่ย
หัวออกก่อน
แล้วนี่ ดึงหลังหัวไว้
ขนาดนี้มัน
โอเคมันหายใจได้แล้วโอเค เอาให้มันหายใจก่อนอยู่เฉย
เออเดี๋ยวก่อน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 
แต่นี้เจ้าของ
เดี๋ยวไง
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปเลยไปเลย โอเคโอเค
เรียบร้อย มีแมวนะหัวติดอยู่ในกระป๋อง เมื่อวานเรามารอบแล้วทีนี้ว่าแมวมันหนี วันนี้เขา ก็เลยแจ้งมาอีก เราก็มา ปฏิบัติแล้วก็ช่วยเหลือแมวไว้ได้
สัตว์นะคนเดียวไม่ได้
มันก็น่าจะพยายามเอาหัวออกอะรู้สึกว่าใบหูมันจะเป็นแผล
เป็นแผล
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ